สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ เช้าๆครับวันนี้วันหยุด นะครับรีบนะครับมาดูอาการนกทันทีนะครับว่าความคืบหน้านะครับเป็นอย่างไรแล้วนะครับวันนี้ก็เข้าวันที่4แล้วครับพี่น้องครับนะ ผมก็มาดูอีกเช่นเคยครับเพราะว่าอาการแบบนี้คือ ต้องดูเรื่อยๆครับผมไม่อยากให้เขา เป็นไปมากกว่านี้ครับพี่น้องครับ ผมว่ามันดีขึ้นอยู่ครับพี่น้องครับ นะ มันเลยอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้วันที่5นะครับก็คงจะนั่นแต่ว่านกก็ยังมันยังโทรมอยู่ครับแต่ตอนนี้น้ำหูน้ำตาไม่มีแล้วนะครับ มัน แห้งแล้วนะครับ น่าจะดีขึ้น นะครับ ผม อาจจะไม่ได้ รักษาต่อเนื่องเนาะอันนี้คือ ฉีดนี่อาจจะผมว่าอาจจะติดต่อกันนะครับพี่น้องครับนะอาจจะสมมติว่าฉีดวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะฉีดอีกอย่างเงี้ย นะครับแต่นี้ผมฉีดวันเดียวแล้วเว้นไปอีก3วัน นะครับอันนี้ก็คือการ คิดเฉยๆหรอกนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีสูตรตายตัวก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับแต่ ถามว่าอาการมันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้น เกี่ยวกับน้ำตามันนะครับเริ่มแห้งแล้ว นะครับแต่ว่าผมว่าควรจะรักษาควบคู่กันไปนะสำหรับผมนะ ถ้าอาการแบบนี้ก็คือมันยังมีซึมอยู่ครับมันยังมีซึมมีอะไรอยู่นะครับก็จะใช้น้ำมันตับปลานะครับน้ำมันตับปลา2 เม็ดนะครับ2 เม็ดเนี่ยนะครับนกยังมีอาการเจ็บดวงตาอยู่นะครับ ก็จะใช้น้ำมันตับปลา2 เม็ดอีกนะครับเนาะ เพราะว่า เล่นกับความเจ็บปวดเนี่ยมันไม่อยากให้นกเจ็บปวดมากครับพี่น้องครับเนาะก็อยากให้เขาหายเร็วๆนะครับนี่แหละ ก็มาติดตามนะครับอาการนะครับประมาณนี้นะครับดีขึ้นอยู่นะครับ แต่ยังไม่มีวิธีที่จะแบบว่าตายตัวว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้เป็นขั้นเป็นตอนนี้นกจะหายนะครับเนาะอันนี้ก็พอรู้เบื้องต้นแล้วนะครับเนาะต้องศึกษา กันอีกต่อไปนะครับผมก็คงจะเอาน้ำมันตับปลานะครับมาอัดให้นะครับวันนี้เอามาอยู่นะครับ คงจะอัดให้อีก2 เม็ดนะครับจะได้ให้เขาหายเร็วๆนั่นเองนะครับเนาะก็หลังจากที่ไปดูนกมาก็มาหานะครับอาจารย์ใหญ่นะครับผมอาจารย์ของผมนะครับ ตาใสสวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้โหเป็นไง ฮะ
ไม่สบายทุกวันนี้
เสียงก็ยังไม่มีเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับเสียงไม่มีเลยนะครับผม กินข้าวเช้าหรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ไม่ได้กิน
โอ้โห นกไปไหนหมดแล้วนก ตัวอยู่ตรงนี้ไปไหน
ตาตุนเอาไปแล้วยังไง
ตาตุนเอาไปแล้ว นะตาตุนไปไหนตาตุน
มาอยู่ตรง
โอ้อยู่ทุ่งนา โอ้โหผมไปดูที่บ้านตาตุนเมื่อกี้ไม่มีใครอยู่เลย
ไปตรงนั้น
ครับ โอ้โหไม่ได้มาเยี่ยมนานแล้วนะครับ จะเอานกมาเพิ่มอยู่ไหมนี่ ไม่เอาแล้ว โอ้โหเสียงไม่มีแล้วมาวันนี้เสียงไม่มีนะนี่
มีอยู่ดูว่าชัด
มีแต่ไม่ชัด ไปต่อไม่นี่นกไปไล่นกเข้าพะเนียด
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้แล้วครับผม สังเกตพะเนียดนะครับผม ขี้ฝุ่นอยากใหญ่ขึ้นเต็มแล้วครับตอนนี้ <laughs> บ่งบอกว่าเซียนนกนั้นออกทุกวันนะครับใช่ไหม <laughs> โอ้ย
มันไปแล้ว มันก็ต้องเข้ามาพวกนั้น
โอ้
เอาเราไปต้อง
อยากไปต่อไหมนี่นกอยากไปอยู่ใช่ไหม
อยากไป
อยากไป
คือว่าจะไปเรื่อย
คิดว่าจะไป มันใช่เหรอพ่อ
อยู่
ฮะ
ไอ้ตัว ไปบ่ได้โซ่ตัว
<laughs> ดูครับ ไปเนี่ย ขี้ฝุ่นอะไรเกาะเต็มเลยครับผมสนิมอะไรขึ้นหมดเลยนะครับไม่ได้ใช้นานแล้ว
เมา
วันนี้มาบ้านก็เลย แวะมาหาอาจารย์ใหญ่นะครับสักหน่อยนะครับก่อนที่จะกลับนะครับ ยังสุขภาพยัง ใช้ได้อยู่เนาะยังได้อยู่ เพียงแต่ว่าต่อนกไม่ได้เท่านั้นเอง
เอาลงบัวเลย
<laughs> โอ้ ยังไงโอ้โหไหนโชว์สิ โอ้โหใช้ได้อยู่อย่างนี้ ปีน
ไม่ได้
<laughs> ปีนไม่ได้นะครับโอ้ เอาก็เห็นกันก็โอเคแต่ว่า หน้าตายัง โอเคขึ้นกว่าเดิมอยู่ กินยาวันละกี่ชุดนี่
ไม่ได้กิน
ฮะ
ไม่กินเลย
ไม่ได้กินยา โอ้โหแสดงว่าสุขภาพดี ไปต่อนกทางนั้นนะ <laughs>
ไปอยู่
โอ้โห
ไป
จะกินข้าวเช้าตอนไหนนี่ ฮะ
เดี๋ยวก็ว่าไม่กิน
สักหน่อยสักหน่อยเนาะ
สักหน่อย
ครับผมครับผม
3 โมง 4 3 โมงกว่า
ครับเสียงไม่ออกเลยครับอาจารย์ผมนะครับ เรียบร้อยเลยตอนนี้ นี่แหละพะเนียด เป็นยังไงแล้วตอนนี้ ครับอันนี้เป็น พะเนียด
ตรงนั้น
ของ ตาใสทำเอง นะครับ
ไม่
น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วมั้งนี่ที่ทำเนาะ มือมันไม่ได้แล้ว ครับมือไม่ได้แล้วตอนนี้ นะครับนี่ดูครับไม่ได้ใช้งานครับสนิมอะไรขึ้นเต็มหมดเลยทั้งฝุ่นทั้งอะไรเกาะนะครับ นี่
เป็น
นี่ครับฝีมือท่านนะครับ
สัญลักษณ์ตัวนี้
ก็ยังโอเคอยู่นะผมว่าสุดยอดอยู่สวยงาม นะครับเป็น สองชั้น ยุคแรกๆเลยแหละนะครับที่เปลี่ยนมาจากแต่ก่อนเราใช้ซออู้นะพ่อเนาะ
เรา
ครับซออู้แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น
สอง
สองชาน หลังจากที่ใช้ไม้เศร้านะครับ แต่ดั้งเดิมจริงๆคือตัวนู้นครับนู่นนะครับ ตัวนู้นเลยนะครับแบบตบแบบเดิม
ของเกียง ของตะเกียง
ครับผม ดั้งเดิมที่ผมมารู้จักนะครับมาเรียนรู้การต่อนกขึ้นต้นไม้นะครับ อันนี้คือปรับเปลี่ยนมานะครับยุคที่ผมเล่นก็คือตั้งแต่เป็นรุ่นนั้นแล้วก็มาเถน นะครับเถนหลังจากที่กลับมาจากเรียนหนังสือกลับมานะครับก็จะมาเป็นเถน นะครับแล้วก็มาเป็นสองชานนะครับ ฝีมือใช้ได้อยู่ในไม้สัก เนาะ ใส่นะครับไม้สัก นะแมงขึ้นเจาะแล้วครับผม ไม่ได้ใช้เลย มอดไม่ได้ใช้ <laughs> นะ คิดว่าจะได้ใช้ไหมนี่
ใช่
ฮะ
ใช่
จะใช้ยังไง
ใช่
ฮะ
ถ้าวันไหนสบายก็ไป
โอ้โห ถ้าหายก็คือจะไป
ยัง ไปยังไปจะไปมันอยู่ไม่
ใจตัวนี้อยากไปตอนนี้ใจอยู่ป่าแล้วตอนนี้
อยากไป
โอ้โห
ใน
นกอยู่ไหนล่ะนกทีนี้จะไปไหนล่ะนก
เอามาให้ก็
<laughs> นกไม่มีจะไปยังไง เปิดเทปเอาเนาะเอาเทปใส่ในนี้เนาะ <laughs> นกไม่มีสักตัวนะครับพี่น้องครับจะไปต่อนกเฉย
แต่ตุนเอามาให้เขาไว้ก่อน
ตาตุนมาแย่งไปแล้วครับนกตัวเมื่อกี้นี่มันออกฝึกได้ยังตาใส
ยังบ่ได้เพราะว่าฝึก
เรายังไม่ฝึก
แต่ตุนจะไปฝึกเลย
โอ้ตาตุนจะไปฝึก ครับนกก็ไม่มีแต่จะไปต่อนกนะครับอ้าวอาจารย์ใหญ่ผมนี่เป็นยังไงเนาะ นี่แหละ ไม่ให้เลยนี่
โอ้ย
ยัง
บ่ให้บ่ให้
โอ้โหจะเอาไปต่ออีก
บ่ให้บ่ให้คน
จะเก็บไว้
ไม่
เดี๋ยวผมจะมาเอาทีหลังนู่นแหละ รอดูว่าจะไปต่อได้ไหมนกต่อก็ไม่มีเจ้านกกระปูดมาให้เอาไหม <laughs> นกกระปูดมาใส่ไว้ไปต่อนกกระปูดดีกว่าผมว่าไม่ได้ปีนต้นไม้เลยตั้งไว้กับพื้น นะครับโอ้โหเอาก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับพี่น้องครับ เนาะเอาไม่เอาก็ไม่ให้ก็ไม่เอาครับผมเอาไว้ก่อนเนาะเผื่อ มันหายดี
ให้ดี
ครับหายดีแล้วค่อยลุย
อย่าไป
จะพาไปต่อข้ามจังหวัดเลยนะโอ้ยไม่ใช่ข้ามประเทศไปลาวเลย
ไปได้ โอ้
ไปต่อประเทศลาวเลยไปไหม
ไม่ไปมวยใครมันบุกไปหรอก
มันไม่ได้ไปต่อนกอย่างเดียวไปลาวนะ คือมันไปต่ออย่างอื่นด้วย เอาโอเคนะครับโอ้ยดูครับประเดียนไม่ได้ใช้ ฝุ่นนี่ทึบนะ ก็ถือว่ามาเยี่ยมยามตามข่าวกันก็โอเคแล้วแหละพี่น้องครับมาดูพะเนียด นะถ้าให้ผมจะเอาไป เก็บไว้นะครับเป็นของครูบาอาจารย์นะครับไม่ได้ใช้หรอกนะครับเอาไป เก็บไว้ของตาตุนก็มีอันนึงแล้วนะครับตาตุนก็ไปเก็บไว้เดียวแต่ตอนนี้คือตาใสแกยังอยากจะต่อนกครับพี่น้องครับเลยไม่อยากให้นะแกคิดว่าแกจะได้ไปต่อนกอีกอยู่นะครับนี่ นะ
เลี้ยงอี
ใจเพราะว่าใจรัก นะครับใจรักในตรงนี้ก็คือ นอกจากจะเอาเข้าโรงนะพ่อเนาะ ถึง
เงินจะเข้าบุญมา
ถ้าเข้าโรงแล้วจะไปไหนก็ไปทีนี้
ไปนี่ก็ไป
เอาไปเลยนะครับโอ้โหครับนี่แหละคือ มันเล่นจนถึง ลมหายใจสุดท้ายนะครับพี่น้องครับนี่แหละคือการ <coughs> รักนะครับในการต่อนกนะครับเนาะก็ถือว่า มาเยี่ยมนะครับกินข้าวหรือยังนี่ยัง
ยัง
หิวยัง
ไม่มี
ยังไม่หิวเท่าไหร่เอามันสายแล้วเนี่ยต้องกินข้าวเช้านี่กินให้เป็นเวลาด้วยนี่ นะ
อันนั้นไง
เอาไปซื้อนมเอาไปซื้อนมไป เอาไปซื้อนมเอาไปซื้อนมโอ้สาธุนะครับ
มีโชคมี
เอาดูครับนี่แหละครับจริงๆผมมาที่แรกแกเดินมาจับแขนผมเลยนะครับ
สุข
นะเอาไปซื้อนมนะ
ทุกคนบอกคือทอดมา
เอาไปใช้ไปใช้ซื้อ ยังดูดไหมบุหรี่ตอนนี้
ดูดอยู่
ฮะ
ดูดอยู่
ยังดูดบุหรี่อีก นี่
เศร้าอะไรหรอ
หยุดไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห เอาไปซื้อจะเอาไปซื้ออะไรไปซื้อบุหรี่นะ <laughs> อย่าที่จะบอกโอ้ยให้ไปซื้อสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ <laughs> ซื้อบุหรี่ <laughs> อาจารย์ใหญ่ผมครับโอ้อาจารย์ที่จะซึ้งแล้วกลับไปซึ้งแล้วครับตอนนี้โอ้ อ้าวโอเคครับถือว่ามานั่นก็ต้องดูแลกันไป
มาพ่อเนี่ยดูเลยไหม
ฮะ
มาพ่อดูนะ
มาหาพ่อบ่อยๆหน่อย เอาเดี๋ยวจะมาอยู่มาเรื่อยๆนั่นแหละนะ น้ำมันท่วมทางช่วงนี้ <laughs> ท่วมกันแทนามันมาไม่ได้ช่วงนี้ เอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถือว่าเดี๋ยวนั่งคุยกับ อาจารย์ผมสักหน่อยนะครับผมเอาไปซื้อนมนะอย่าเอาไปซื้อพวกบุหรี่มันไม่ดีเสียงก็ไม่มีแล้วนี่
ยังไง
มารอบหน้าไม่ได้ยินเลยทีนี้ <laughs> ภาษามืออย่างเดียวทีนี้ฟ้อนอย่างเดียว
ได้ยิน ได้ยิน
ได้ยินอยู่เนาะนั่นแหละโอเคครับครับก็นั่งคุยกันต่อครับทีนี้ ถามไปถามมา อยากเลี้ยงนกอีกแล้ว
อยากเลี้ยงนกอีก ขอให้มี ไม่เลี้ยง
มันเงียบไปใช่ไหมมันเงียบเกินไปใช่ไหมมันไม่ได้ยินเสียง เราจะขอกับใครไปนี่ ขอกับใครนี่
อยากคู่ลูก
จากผม เอาตัวไหนเนาะให้เอาตัวเป็นสิวเอาไหม ตัวเป็นสิวไหมไม่เอา โอ้ยไม่เอาเลยตัวเป็นสิวเลยเอามารักษาเอา ให้เหมือนคนนี่จะไม่เบื่อ คนก็ป่วยนกก็ป่วย โอ้ เอาไปเอามาจะได้เสียนกนะครับพี่น้องทีนี้ มาอยู่อาปรมาจารย์แล้วได้เสียนกแน่ๆเลยวันนี้ แล้วก็จะคงจะเอา นก สายภูเขา เคยเล่นไหมนกสายภูเขา
เคย
ภูที่ไหน
แต่ตัวจริง เป็นควง
โอ้ภูเขาสวนกวาง ใช้ได้ไหม
ได้ ตัวจริงจริง
อันนี้จะเป็นนกภูเก้านะนกตัวนี้
จริงตัวจริงจริงตัว
ต่อดีต่อเก่ง จะต้องให้ได้วันนี้เลยเหรอวันนี้เหรอเอาวันนี้เหรอ
วันนี้ลูกไหมมื้อนี้
โอ้โห บังคับเลยนะครับว่าต้องเป็นวันนี้
แต่ว่าบังคับบ่แม่นเพราะว่าลูกสิบ่ได้อยู่เด้
โอ้หมายถึงว่ากว่าผมจะมาอีก ก็เลยต้องจัดวันนี้เลย ก็มีตัวหนึ่งนะอยู่บ้านนี่ใกล้ๆตัวเป็นสิวแหละเนาะ <laughs> โอ้มาแล้วก็จะได้มาอีกนะครับนี่ เอานกมาให้ จะไปเอาไหมนี่หรือว่าจะให้เอามาให้
เอามาให้ดูไหม
โอ้ให้เอามาให้เลย โอ้โหนกปี8 เดือน พอดีไหมอายุเท่านี้
ขอบคุณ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 
ฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ ไม่มันอายุพอดีไปนี่ปี8 เดือนนี่
พอแล้ว
ออกได้ยังนี่
เต็มที่2 เดือน2 ปีโอ้บริหารยากสัก ไปก็
2 ปีไม่ได้ฝึกยากเลย
ไม่ได้ฝึกยาก
ก็อีกไม่ กี่เดือนก็เดือนกันยา ครบ2 ขวบพอดี ครับโอ้โห ผมจะต้องได้กลับไปเอานกเลยนะครับนี่นะครับมานกมาให้ตาใสแล้วก็จะเป็นเจ้านพเก้า นะครับผมตั้งชื่อไว้เจ้านพเก้านะครับเป็นนกภูเก้านั่นเองได้ เมื่อวันที่10 กันยานะครับ10 กันยาเมื่อปีที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่เมื่อปี 65กับ65
ปี65
66นี่ครบ1 ปี กันยา67ก็2 ขวบ นะครับ ให้ไปเอาตอนนี้เลย โอ้โห
เอามาให้เลยวันนี้เอามา
เอามาให้เลยวันนี้นะครับบังคับและขู่เข็นนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาตัวสิวให้นั่นแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวครับโอ้เสียดกแล้วครับวันนี้เอาโอเคเดี๋ยว จัดให้วันนี้ เอาตบมือหน่อยสิได้ดกแล้วเอ้ย นะครับแต่มันไข่นะพ่อมันไข่นะ ไม่เอาเลยนกไข่เอาไหมนกไข่ มันไข่2 ฟองนะเอาไหม เอาโอเคครับโอ้เปิดว่าแล้ววันนี้เดี๋ยวไปเอานกมาให้ตาใสครับพี่น้องครับ ครับได้กลับนะครับมาบ้าน นะจริงๆครับพี่น้องครับซึ่งอาจารย์ใหญ่ท่านอยากจะได้นกนะครับนะก็ไม่ว่าครับผม นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับสำหรับ ตรงนี้นะครับเมื่อเทียบกับท่านที่ได้สอนวิชาให้นะครับมันเป็น อะไรที่ ชดใช้กันไม่หมดหรอกนะครับผมตรงนี้นะท่านอยากได้ก็เอาไปนะครับตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นนกป่าภูเขานะครับภูเก้านะครับซึ่งผมต่อได้ตัวแรกเลยครับผม ตัวนี้เป็นเฉลยเจ้าสองนะครับเฉลยเจ้าสอง วันนั้นที่ฝนตกนะครับผม ตั้งชื่อไว้ว่าเจ้า นพเก้านะครับเนาะ ตอนนี้ขนหางก็ กำลังขึ้นนะครับเดี๋ยวรออีกสักประมาณสัก กลางเดือนพฤษภาก็คงจะเล่นได้ครับนก นะเดี๋ยวเอาไปให้ท่านนะครับ พอดีแหละท่านชอบเลยครับเสียงท่านชอบเลยนะครับกลางไปใหญ่นะครับนก ตาใสจะเป็นคนที่ชอบนกเสียงกลางไปใหญ่ หรือเสียงใหญ่นะครับได้หมดนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคครับผมได้กลับ ไปหาปรมาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับผมเดินทางครับ ครับก็มาถึงบ้านนะครับตาใสแล้วนะครับไปเรียบร้อยเลยเอ้า โห นั่งรอเลยครับพี่น้องครับเตรียมกรงไว้อย่างดี โอ้โห ไม่ธรรมดาครับเตรียมกรงไว้แล้ว เอา ไม่เป็นไรเอาดู นกตัวที่เป็นสิวแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอากรงใบนั้นออกก่อน ไม่เอาหรอกกรงใบนั้นนะเอาใบนี้ไปเลย ให้ทั้งกรงทั้งนกไปเลย นะ เอาโหนั่งรอนะครับถ้าผมไม่มาทำยังไงเนี่ยจะไม่รอถึง ตี 4เลยนี่
มาแล้วนกเนี่ย
ยังไงนะพ่อ ยังไงนะ
เอามาแล้วนกเอามาให้แล้วเอาให้
โอ้โหดีใจครับพี่น้องครับ ตาตุน
อันนี้
น่าจะมาร่วมดีใจด้วยแต่ท่านไม่อยู่ นะครับโอ้โหลูกเอามาให้แล้วว่าอย่างนั้นนะครับท่านบอก โหแล้วครับ ชัดเจนไหมล่ะ มัน
คนดู
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะทีนี้ เดี๋ยวเอาอะไรมาลองนะครับ
โซ่ขึ้นมา กำลังไม่รวยต่อไป
ดูครับพี่น้องครับ อาจารย์ผม เห็นนกแล้ว ชอบหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ดูครับ เป็นสองห้อยนะครับ นกนี่แหละสายภูเขา เป็นยังไง
ใช้ได้
ฮะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ ใช้ไปซื้ออะไร <laughs> โอ้โห
นี่ละมาอยู่เห็นพ่อเด้อ มาขับมาคูณ
ดูครับผม ให้ไปทั้งกรงเลยนะครับ เอา มีไหมล่ะหัวอาหาร
มี
มีอยู่ซื้อไว้แล้ว
ไม่แล้ว
โอ้โห นะครับเป็นยังไง ลาย นกสายภูนะนี่
ใช้ได้ใช้ได้ลูก มาพ่อนี่นะพ่อ
โอ้โหดีใจเอายกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยนี่นะครับ มีแรงขึ้นมาแล้วใช่ไหมทีนี้เห็นนกแล้ว ครับ นั่งรอผมนะครับรอนานไหม
ไม่นาน
ไม่นานเนาะ ถ้าเกิดผมมาตี 4ทำไงนี่
โอ้
<laughs> จะนอนรอตรงนี้หรือเปล่า ครับ ตัวนี้ผมหมายมั่นว่าจะเอาไว้ เล่นนะครับผมนกตัวนี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ อาจารย์ผมอยากได้ก็ให้ไปนะครับ ไม่ว่ากันนกเยอะแยะ นะครับ ทีนี้ นี่แหละขอ300ทีนี้ค่านก มีไหมล่ะ300ฮะ
นี่
ไหนมีเอามาจากไหนเงิน
ไม่ได้รู้ไม่เลย
โอ้ผมเอามาให้เมื่อกี้ดิ จะซื้อนกผมทีนี้ไหนล่ะไหนล่ะมาต้องซื้อนะนี่ตัวนี้ตั้งไว้ 1,500นะนี่ เอา300พอ โอ้โหดูครับพี่น้องครับ เอาให้จริงๆด้วยเอาตังค์ผมมาให้เมื่อเช้านี่ใช่ไหมนี่
ใช่
เอาจะเอาตังค์ผมซื้อนกผมนี่ ใช่ไหม ไม่เป็นไรพูดเล่นเอาไว้ใช้นั่นแหละนะครับ แซวเล่นเฉยๆ
คำพูดคุณว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
มีลาภจะรู้แล้ว
นะครับท่าน พูดนะครับไม่มันต้องเป็นผมที่ผมต้องพูดดิ <laughs> ไม่เอาอันนี้เก็บไว้นะครับ แซวเล่นเฉยๆ เอามันหมานเนาะครับผมลองดูนะครับนกตัวนี้ก็ ปี8 เดือนนะครับจำไว้นะปี8 เดือน
สองปียังจะออกมันพอดี
ฮะ
พอดีแล้วมันข้าวพอดีมากินหวานกิน
2 ปีค่อยจะออกเนาะ ครับนี่แหละ ครับย้ายที่ย้ายทางแล้วนะครับสำหรับ เจ้านพเก้านะตัวนี้มีชื่อนะพ่อมีชื่อนพเก้านะ
นพเก้า
ชื่อพ่อไหม ชื่อพ่อเนาะ นพเก้ามาจากไหนก็คือภูเก้า นกภูเก้านะครับนี่ ครับนิ่งนะครับเพราะว่านกมันได้อายุแล้วนะครับปี8 เดือนนะครับพร้อมที่จะ
เขาบ่ไม่เขาถึง
เป็นไงลายดีไหมล่ะนี่
ดีดีถึง
ลายถึง
ถึง
ถึงยังไงเนาะทีนี้
ถึง ลาย เส้นของสอมันเลย
อ๋อสอมันถึง ครับ
บ่ขาด
มีปากกาด้วยไหมมีแต่สออย่างเดียวเหรอมีสอนี่ <laughs> ไอ้ดีก็แซวเล่นนะครับโอ้โหดีใจดีใจ นะครับเอาตบมือหน่อยตบมือหน่อย ครับอาจารย์ใหญ่ผมนะครับดีใจครับผม เอาไหนไปห้อยไหนล่ะทีนี้
ไม่ได้เดี๋ยว
เอา
โอ้ย
ตรงนี้เหรอไม่ในบ้านเหรอ
ในบ้านเราไปอยู่นี่หอย
ครับผมวันนี้ก็ถือว่า มาเยี่ยมยามนะครับถามข่าวอาจารย์ใหญ่นะครับก็ ไม่ได้ มาหาท่านนานแล้วนะครับท่านก็นี่แหละครับชีวิตคนเลี้ยงนกครับ ถ้ายังมีลมหายใจอยู่นะครับถึงจะไม่มีแรงไปต่อก็ ขอให้ได้ฟังนะครับได้ฟังได้ ยินเสียงนะครับ มันก็จะเป็นการเสริมแรงนะครับ เป็นคล้ายๆว่ามี
มีกำลังใจ
จิตใจที่หัวใจที่ชุ่มชื่นเนาะ ตาใส นะครับ ก็จะได้ไม่เศร้าเหงาหงอย นะครับ ผมเนาะโอเคครับเอาละพี่น้องครับ
โชคดีโชคดีโชคดีขอเจริญเจริญ
โอ้โห โชคดีโชคดีแล้วทีนี้ได้นกดังใจประสงค์แล้วนะครับผมก็เช่นเคยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อยังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ใหญ่นะครับ อาจารย์ที่เคยให้ความรู้ผมนะครับ สิ่งเหล่านี้มันดีครับให้เรารู้จักรู้คุณนะครับ ก็จะเจริญนะครับ ผมไปก่อนครับตาใสครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอให้เจริญมีความสุขยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ
ครับ